สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนายามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตอน 6 โมง 15 นาทีเนาะ สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้อง แดด แสงแดดอ่อนๆ น้องเนยย่างไปก่อนแหละพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันเฮาซื้อบั้งสีดมา บ่าวดาวเพิ่นลงไปสีดข้าวแต่เช้าๆ ติดตามมาเบิ่งนำกัน เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะจ้ะ ตกริน แต่ว่าตกบ่แฮงเนาะ พอดีข้าวเขียวงาม อันยามมื้ออันตอนเช้าผัดแดดมานะพี่น้อง พู้น ข้าวนะ นาตึกตึนเลย อยากได้แนวนี้คู่ไฮ่คู่คันเด้เนาะ แบบงามเลยนะ ซ้ำสิได้ข้าวคันได้ซ้ำนี่ หญ้าก็หลายหลาย นี่หญ้าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมาดอก น้องเนยก็หากะตื่นพู้น ย่างริบๆ อยู่ เนยถ่าแน่ ทางใดเห็นพ่อดาวทางไหน จ๊ะเอ พี่น้อง น้องเนย หันหน้ามา จ๊ะเอ
เอ๊ะ ตายแล้ว
สบายดีป้าลุง แต่เช้าๆ เลย พ่อเข็มเอางัวออกแต๊ ถาม ยัง นี่นะว่า <laughs> โซสัตว์โซเซ ลงเมือเถียงบาดนี่ พ่อดาวไปทางใดน้อ เถียงลอยสิมีคนอยู่อยู่บ่ งัวก็ยังบ่ทันได้เอาออกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งพ่อดาวเอาอันสีดข้าวก่อน ข้าวเท่านี้ก็งามได้พี่น้อง งามเบิดคู่ไฮ่คู่คันเลย เถียงนาน้องเนยสิมีไผอยู่อยู่บ่น้อ ไป ลงฮอดเถียงนาน้องเนยพี่น้อง โอ้ย บ่มีไผอยู่จ้อย ซื่อๆ เพิ่นสิขึ้นเถียงนาเพิ่น เนย แนวลอยนะ เถียงนาเพิ่นพี่น้อง แต่เบิ่งบ่มีไผอยู่ดอก แม่ลงไปเบิ่งพ่อเข็มกันเด้อ ว่าซั่น ไฟโซลาร์เซลล์มันก็อยู่พู้นแหละ ยามคืนก็ไต้หุ่งแนมลงมาเถียงเพิ่น แต่ว่ายามคืนนางจะมานอนนำ แต่ก็นอนเดิก แต่บางมื้อนะก็จนเดิก นางจนเดิก เล่นก็ยังบ่นอน ไป ลงมาเบิ่งบ่าวดาวพี่น้อง ก็สวยละ ข้าวก็นึ่ง ปะไว้อยู่เถียง บ่มีไผอยู่เลยอยู่เถียงนะ จักลงมาเบิ่งก็จักคาว ผู้ บ่าวดาวอยู่ลุ่มผู้พี่น้องเอ้ย กำลังสีดข้าวอยู่ เริ่มเขียวงามแล้วเนาะ ไฮ่ใหญ่ก็ได้ จากที่มันติดเพลี้ยติดพากไป มันก็เริ่มเขียวงามแล้ว เดี๋ยวแดดกับบ่าวดาวเพิ่นก็สิมาหว่านปุ๋ยขึ้นอีก ให้มันสัดขึ้นเลยนะ งาม งามอยู่ได้ ข้าวปีนี้ก็ได้ สิพอได้เกี่ยวอยู่เนาะ โอ้ เริ่มแดดแล้ว จักสงสัยสิพอแล้วบ่จัก เพราะว่าเพิ่งซื้ออันบั้งซีดมาแต่ปากซอง เขากะแบบว่าแบบขายแพงแน่ เฮาก็เลยว่าบ่เอาหั้นนะ แล้วแบบฮ้องเกินราคาจริง เพราะเฮาว่าบ่เอาแหละ มาลดให้เฮาหั้นเด้ ตอนแรกว่า 380 พี่น้อง อันแหละเฮาว่าเฮาบ่เอา เฮาว่าลดมาให้อีก 370 บ่เอาอีก แล้วบัดนี้เฮาว่าสิเมือแล้วพากันเมือหั้นนะ แล้วลดให้อีก 350 ก็เลยพากันซื้อเอาบั้งซีดใหม่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งเพิ่นผสมน้ำยาอิหยัง เขาบอกว่า อันซีดข้าวแหละ อันมันบ่ติดเพลี้ยหั้นนะ แบบคนอื่นหั้นนะพี่น้อง เขามาอันซีดข้าวในนาเขานะ แต่ข้าวเขาน่ะเขียวงามงาม แบบบ่คือข้าวเฮาเลย ก็เลยเอาตามเขา ซื้อตามเขา แล้วก็มาลองเบิ่งข้าวในนาเฮา ว่ามันสิหายจากการมันติดเพลี้ยติดพากบ่เนาะ อันนี้บ่อนอันน้ำมันรั่ว เป็นอะไรเนาะ สีดแล้วให้นี่ดาว ยัง หากะแล้วให้เดียวบ่หรือว่ายังบ่ทันแล้ว ปาดโธ่ ยังบ่ทันแล้ว ตัวแม่ก็ยังบ่ทันออกมา บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเมือเถียงดอกอัน เพราะว่ามันย่านข้าวเฮาอันสุกกันละ ว่าสิลงมาเบิ่งก็บ่ได้ลงมาเบิ่งซ้ำ เป็นสีดอะไรนะ บ่าวดาวก็ยังสีดข้าวบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็หากะเอางัวออกแล้วกับน้องเนย น้องเนยก็มาซอยแม่น้ำเอางัวออก ลามันกินหญ้าแถวแคมๆเถียงน้องเนยนี่ล่ะ จ๊ะเอ๋ น้องเนย น้องเนยบอกหิวข้าวแล้วแม่น้ำว่าซั่น เดี๋ยวจักหน่อยขึ้นเมือกับสัตว์เลี้ยงเพิ่น เพิ่นก็อยู่กับแมวเพิ่นนี่แหละ แม่เพิ่นก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว จักมื้อแล้วเนย
หลายมื้อแล้ว
4 มื้อแล้วเนาะ 4 มื้อแล้วแม่มาเพิ่นบ่ได้มา 4-5 มื้อแล้วล่ะ โอ้ย เฮาก็ลามันกินหญ้า เพราะว่าหญ้ามันก็ดกดก งัวก็ได้ ช่ำมันสิเลือกกิน จ๊ะเอ๋ แล้วล่ะบ่
แล้วล่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง เมือก่อน
จะใส่ชุดกันน่ะนะ หันมาดู สีดอิหยังแน่นะ สีดอิหยังแน่
โอ้ ยาอันตราย
ยาอันตรายว่าซั่น เวลาเพิ่นสิเมือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องเพิ่น ไปน้องเนย ขึ้นเฮาค่ะเมือ บ่เปลี่ยนชุดบ่ บ่เปลี่ยนชุดบ่ ชุดเก่านี้ โอ้ เงือกหัวคันไดไว้อีกได้พู้นนะ พี่น้องพู้น เงือกหัวคันไดเอง พู้นนะ นั่น เก่งดี เงือกไว้แล้วบ่มีไผอยู่ แสนไก่มันก็ขึ้น รถถีบน้อยมันก็อยู่เทิงพู้นล่ะพี่น้อง เด้ เด้ เด้พู้น เพิ่นเอาไปตั้งไว้อยู่เถียงเพิ่นพู้นล่ะ แต่ว่าอยู่แถวตารางกะ ลาวคนบ่อยู่เนาะ เอาไว้อยู่เทิงเถียงแหละ เห็นอยู่บ่ลูกมันน่ะ มันสิบ่ชนบ่ ล่ามให้มันกินหญ้ากะดกดก งัวตัวนี้ก็ซ่ำสิกินหญ้านะ พู้น แคมเถียงน้องเนยนี่พี่น้อง งัวตัวนั้นก็พู้น อิ่มนะ ผูกตามหลักสองหลัก หญ้ามันหลายเนาะ หญ้ากินมันหลายเนาะ แถวเถียงน้องเนยนี่เนาะ มันซ่ำสิกินเลย พู้น พ่อดาวยังฉีดอยู่ ไปย่างขึ้น ใส่แมสไว้
อีเหลืองเจ้าว่าถูกแน่นอน
ผูกมันไว้หั่นแหละ มันดื้อ ไอ้ตัวนั้นก็ได้ ไป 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 ฟ้าวขึ้น น้ำเท่าหน้าก็ยังอยู่พู้น งัวตัวนั้นผูกไว้อยู่หั่นแหละ บ่ฮู้พี่น้อง ก็ยังบ่ได้ขึ้นเมือเถียงเลย ถ้าขึ้นเมือซ่วยข้าวแล้ว แล้วก็ลงมาเอางัวออก ง่ายอยู่บ่บางฉีดนะ ง่ายอยู่ว่าซั่น หนักบ่
โอ้ย บ่เคยฉีด
ทางนี้บ่ได้ฉีดบ่ ทางนั้นเด้
จังพอฉีด
ไป ไป ขึ้นเมือ หนักบ่ บ่เคยฉีดจักเทื่อบ่ งามอยู่เด้ทางนี้กะเนาะ
อ๋อ 10 กว่าลิตร เจ็บบ่า
ข้าวเฮาก็เขียวงาม หญ้าก็พอมี งัวเล็มอยู่
เนยแข้วแมงมาสิฉีดให้นี่ หาแข้วนะ
<laughs> ตัวใดสิฉีดให้ <laughs> ไป ขึ้นเมือเถียงเฮาพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายป้าลุงแน่น้องเนย เฮ็ดดีๆ ดีๆ โดย บอกว่าหิวข้าวแล้วเด้ว่าซั่น คือหิวไวแท้เนาะ จักโมงแล้วเนาะ ฮะ